โอเคนะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ark Survival Evolved Mobile อีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับในวันนี้นะผมก็จะพาท่านผู้ชมไปลงถ้ำเยติกันนั่นเองนะครับอ่าวันนี้เราจะไปลงถ้ำเยติกันนะ เป็นถ้ำที่ยากที่สุดและหันหรือโหดมากๆในเกมนี้นะครับ น่าจะรองจากถ้ำพิษนะ แต่สำหรับผมผมคิดว่าถ้ำนี้เนี่ย อ่าลองกว่าถ้ำพิษนะผม แต่หลายๆคนก็อาจจะคิดว่ามันยากกว่าถ้ำพิษ ก็แล้วแต่แล้วแต่จะคิดแล้วกันนะ เพราะว่าถ้ำพิษผมยังไม่เคยลงด้วยตัวเองเลย แต่ถ้ำเนี้ยคือผมสามารถที่จะลงด้วยตัวเองผ่านได้ก็ลองย้อนไปดู อี พี สามสิบเก้า ของโปรเจกต์ที่แล้วได้เลยนะครับ ใน playlist Ark เอส สอง นะ ซีซั่นสอง คือผมได้ทำเอาไว้นะ ก็คือว่าตอนนั้นเนี่ยผมลงด้วยตัวเองจะเห็นใช่ไหมว่าผมสามารถที่จะผ่านได้แบบง่ายๆนะผมลงได้รอบเดียวนะอ่าก็แนะนำว่าถ้าถ้าอยากได้ความท้าทายนะ รอบแรกก็ผมลงไปพิชิตด้วยตัวเองนะฮะเออซึ่งในโปรเจกต์ ARK อะไรเงี้ยจะเห็นว่าตลอดเนี่ยคือตั้งแต่โปรเจกต์ที่แล้วแล้วแหละที่เพิ่งจะทำไปแล้วก็โปรเจกต์นี้ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งมาเนี่ย คือเวลาลงถ้ำทุกถ้ำเนี่ยคือผมจะลงด้วยตัวเองหมดเลยนะแบบพิชิตครั้งแรกนะผมก็คือผมจะไปด้วยตัวเองนะผมจะลงวิ่งเข้าออกด้วยตัวเองเท่านั้นนะจะไม่พกลูกลงไปเลยแม้แต่ครั้งแม้แต่ถ้ำเดียวนะครับในการลงครั้งแรกนะครับซึ่งห้าถ้ำก็คือถ้ำอ่าถ้ำ Hunter ถ้ำลาวาถ้ำกลางถ้ำสกายหลอดแล้วก็ถ้ำเยติที่จะไปลงในวันนี้ ผมจะพกเอ๊ะคือผมจะไปด้วยตัวเองเท่านั้นนะผมส่วนถ้ำพิษเนี่ยผมขอเอาหมาป่าลงไปด้วยนะไม่ไหวจริงๆครับผมถ้ำนะผมคิดว่าไม่ไหวนะผมยังไม่เคยลงด้วยตัวเองเลยแต่เดี๋ยวสักวันต้องไปลงด้วยตัวเองให้ได้บ้างครับผม โอเคนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าโอเค ตอนนี้มันมืดอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะต้องไปปิดปิดไฟก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปกันตอนนี้เลยครับผมจะตื่นเอ้ยจะได้แบบมันจะได้เช้านะครับโอเค ปิดไฟก่อน เฮ้ยใส่ใส่ผิดใส่ผิดใส่ผิดโอเคหนึ่งสองสามสี่โอเคปิดโอ้โหมืดตื้อเลยครับผม โอเคนะเดี๋ยวเราไปกับเฮ้ยมันจะเช้าแล้วนี่หว่าโอเคเดี๋ยวเราไปกับคาเรนเหมือนเดิมนะครับอ่าช่วงนี้จะพานะเป็นคาเรนนะครับแต่ว่าเอ้ยตกไข่เหรอเธอระเบิดช่างมาแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาเก็บบาหลังครับซึ่งอ่าเสือเสือกับหมาป่าที่จับไปครั้งที่แล้วนะครับนี่ครับผมนะเจ้าไทชิกับเจ้ามาซาจิกะนะอยู่ด้วยกันเลยก็คือมันจะเป็นตัวลงถ้ำไง สองตัวนี้เป็นตัวลงถ้ำนะผมซึ่งแล้วก็อยู่กับซากะนะก็คือตะขาบซึ่งมันจะเป็นตัวลงถ้ำสามตัวนี้เอาไว้ลงถ้ำก็เลยจับมาคู่กันนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าเนาะไป ถ้ำเยติก็มันจะอยู่ตรงบริเวณภูเขาลูกตรงนู้นนะผมตรงบริเวณอ่านู่นเลยนะอ่าแล้วบ้านผมอยู่ตรงนี้นะถ้าถามนะเผื่อว่าจะมีคนมาถามนะ มันก็ยังมีนน่าจะมีอะแบบว่าบ้านอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้เลยนะอ่ารอบๆก็อย่างนี้เลยผมอ่ะอาจจะมืดหน่อยนะอ่าเช้าพอดีเลย โอเคเสียงเพลงตอนเช้าซึ่งมันก็จะอยู่บริเวณเขากริฟฟินเขาอาเจนแล้วก็เขาหิมะตรงนี้นะผมโอเค คราวนี้ผมขอเรียกว่าเขาอะไรดีนะยังยังยังต้องคิดชื่อไม่ออกเลยนะว่าจะเรียกเขาอะไรดีขอเรียกว่าเขาหิมะแล้วกันนะผมเออเรียกเรียกอย่างนี้แหละส่วนเขานู้นขอขอขอเรียกว่าเสาฟ้าแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรา เร่ง speed กลับไปที่ถ้ำเยติเลยดีกว่านะผม โอเคนะตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงถ้ำเยติไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ตอนนี้มันอยู่ตรงนี้นะผมโอเคไอ้นั่นเดี๋ยวมันจะมาโจมตีลูกผมหรือเปล่าไม่แน่ใจครับเดี๋ยวผมขอตั้งเป็น assist ไว้ก่อนแล้วกันนะเพื่อเผื่อว่ามันจะมาโจมตีนะครับโอเคถ้ำนี้นะผมพิกัดก็อยู่บริเวณตรงนี้เลยนะอ่าบริเวณนี้นะผมไม่แน่ใจว่าข้างบนตรงนี้จะมีกีก้าหรือเปล่านะเพราะบางครั้งผมก็ชอบเจอกีก้ามันอยู่แถวๆเนี้ยมันชอบแบบเข่าลูกเนี้ยคือกีก้าจริงนะกีก้าไม่อยู่สูงนะคือกีก้าอยู่ต่ำครับผมเออ ก็อันตรายอยู่โอเคเดี๋ยวเราจะเข้ากันไปเลยนะ ผมจะคิดว่าผมไม่น่าจะ level up นะอีกอย่างผมก็ไม่สนใจแล้วเพราะมันไม่มี Primal Part นะก็ไม่ต้องเปิดคูณสิบสองครับผมเดี๋ยวในอนาคตยังไงผมก็ต้องอ่า ก็ต้องทำการ God Mode ให้เลเวลไปหนึ่งร้อยอยู่แล้วนะเพื่อที่จะได้จับไดโนเสาร์ได้หมดทุกตัวนะครับโอเคไม่ไม่ใช่ต้องเรียกว่าสัตว์เลี้ยงโอเคตอนนี้มี Amber เก้าสิบแปดเนาะโอเคผมขอ save ก่อนแล้วกันนะผมอาจจะเก็บคูณสองออกมานะไม่แน่ใจว่าจะได้ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่เนาะโอเคค่อยๆเข้ามาค่อยๆเดินเลย Artifact of the Storm นะผมนะสำหรับ ไทม์นี้เนาะโอเค เริ่มต้นกันแล้วนะครับมาเข้ามาถึงไม่แน่ใจว่าจะเจอตัวอะไรเลยหรือเปล่านะผม แต่ก็จัดการใช้ปืนไปก่อนคือเวลาผมยิงปืนเนี่ยผมจะไม่ใช้มุมมองด้านหลังนะผมคือผมจะใช้ด้านหน้านะครับโอ้ยแหลก โอเคค้างคาวนะผมไม่สนละคือผมจะวิ่งไปให้ถึง artifact ให้เร็วที่สุดนะผม โอเค เออหมาป่าเริ่มหอนละ คือหมาป่าตัวตัวหอนนะคือตัวที่เลเวลเยอะที่สุดคือมันจะมันจะมีไฟนะผมโอเคให้วิ่งมาทางนี้นะ ให้วิ่งมาทางนี้นะผมแนะนำว่าถ้าหากว่ามี อ่ากระสุนต้องเรียกว่าตะขอเนี่ยติดที่อยู่กับหน้าไม้อะจะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับแนะนำว่าให้มีไว้หน่อยก็ดีนะถ้าหากว่าอยากจะลงแบบแบบเร็วๆนะคือถ้าเรามาตรงนี้ใช่ไหมถ้าหากว่าเรามีหน้าไม้กับ grappling hook อะเรายิงไปตรงนู้นได้เลยครับผมแล้วเราก็ถ้าเรายิงไปตรงนู้นใช่ไหมแล้วเราก็ double tap แล้วตัวเราก็จะลอยไปตรงนู้นนะแล้วก็ข้ามไปเลยผมไม่จำเป็นต้องมาทางนี้นะแต่ว่าผมจะมาทางนี้นะผมเพราะว่าผมยังไม่มีนั่นเองผมไม่ได้เตรียมมานะโอเคถ้ำนี้ยังหนาวอยู่เลยนะขนาดว่าเกาะเกาะผมสามารถที่จะทนทานในอากาศแบบอากาศหนาวๆได้เกาะผมยังยังพอทนทานได้นะจะเปาะหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้นะไม่ใช่เปาะแบบไรเนอร์นะนี่หนังก็แตกแล้วไม่เอาครับผมคือ โอเค มาจึ๊บโอเค ไม่ใช่เปาะแบบไททันเกราะนะผมโอเคผมขอดูของก่อนว่าได้อะไรอ๋อเกราะคิดตินแบบสีเหลืองไม่เอาหรอกถ้าดีๆก็สีฟ้า แต่คงไม่จำเป็นแล้วแหละตรงนี้มันจะเยอะหน่อยนะก็แนะนำว่าให้วิ่งมาตรงห้องนี้ครับผมโอ้ยขวางทางเออ damage ผมเห็นว่ามันเข้าพวกกันเองนะแต่คือมันมันจะไม่ตีกันเองไงไอ้พวกนั้นโอเค ผมจะไม่เสียเลือดนะผม เดี๋ยวเราจะวิ่งไปที่ artifact ครับให้มาทางนี้นะวิ่งตามทางผมมานะคือเส้นทางไปเก็บ artifact ค่อนข้างไกลเออตรงนี้จะมีของนะให้ขึ้นไปเก็บได้ครับผมแต่ผมจะไปเก็บตอนขากลับนะเดี๋ยวผมไปเก็บตอนขากลับเดี๋ยวผมขาไปผมยังไม่เก็บนะขาไปผมไปเอา artifact ก่อนนะให้มาทางนี้นะเส้นทางถ้ำเยตินี่ก็ค่อนข้างที่จะยาวเลยทีเดียว โอเคทางนี้ครับผมเอาพี่แอ๊กมาเจาะด้วยนะโอเคพี่แอ๊กมาเจาะครับผมโอเค ผมไม่เก็บคริสตัลไปหรอกเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปขุดเอาบนเขาได้นะครับเดี๋ยวให้อ่า เดี๋ยวให้พวกไอทีโลมันมันมาช่วยฟาร์มให้ก็ได้นะ ไป วิ่งไปเลยครับผมวิ่งไปเลยนะ โอเค ทางนี้ครับผมทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอเคมุมนี้ ฮึบโดด โอเค ฮึบ โอเค นี่เอาผม artifact นะฮะ Explorer Note เดี๋ยวผมจะบอกตำแหน่งนะไม่ต้องบอกหรอกก็น่าจะเห็นอยู่ โอเคตรงนี้ มาผมได้แล้ว ชึบ ปั๊บโอเค Return the surface ครับหาทางออกนะ คือตรงนี้มันค่อนข้างที่จะก็แนะนำว่าให้ระวังการตกน้ำไว้สักนิดหนึ่งก็ดีนะครับคือถ้า mod ไอ้ม็อบหรือพวกไอ้สิ่งมีชีวิตจะบัฟบักหายตรงนั้นอ่ะคือมันมันมันจะไม่เกิดอีกเลยนะผมเออคือตรงนี้มันจะไม่มีอีกเลยนะ บอกแล้วมันหนาวผมทำนี้หนาวจริงๆนะฮะบอกตรงว่าหนาวอะผมทำนี้หนาวมากๆขนาดเกาะผมอยู่อย่างเงี้ยยังทนไม่ไหวเลยอ่ะคิดดูดิเออต้องหนาวขนาดไหน คือเหมือนจะหนาวเป็นบางจุดปะเออผมว่างั้นแหละหนาวเป็นบางจุดเดี๋ยวไปเก็บของได้เลยดีกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวไปเก็บของเลย มาผมตรงนี้นะเดี๋ยวเราเก็บของก่อนก่อนขึ้นเนาะทางไหนวะทางนี้ดิ นี่เอาผมวิ่งขึ้นไปนะ ทำนี้แนะนำว่าให้วิ่งตลอดครับแล้วก็เตรียมอาหารมาด้วยนะเฮ้ยหมาป่าเหรอไม่กลัวหรอก กลัวอย่างเดียวเอ้ยไม่กลัวหรอกต้องเรียกว่ารำคาญอะไรอ่ะชุดพรางตัวสีเหลืองเหรอเฮ้ยมาถึงนี่เลยเหรอ เฮ้ยตามมาถึงนี่ได้ไงวะ โหนี่นี่ไอดอลปะเนี่ย <laughs> นี่เห็นเราเป็นไอดอลปะเนี่ยเรียบร้อย ข้างล่างมีใช่ไหมนะ ไม่รู้เว้ย ตรงนี้มี Explorer Note นะเก็บหน่อยแล้วกันโอเคของโมซาซอเนาะ ผมมาแกะ Explorer Note ไงก็เลยต้องโดดข้ามมาตรงนี้นะแต่ตรงนี้เราไม่สามารถลงได้นะ ไม่สามารถที่จะเดินลงไปได้นะดังนั้นก็ต้องโดดนะผม ไม่สนใจละผมวิ่งกลับเลย วิ่งกลับอย่างเดียวผม แรก โอเค หนาวมากนะถ้ำนี้เอาจริงๆโคตรหนาวเลยเนี่ยไหมเกิดละเริ่มเกิดละอะไรหมาป่า คือถ้าหากว่าเรามีหมาป่านะก็พามาลงได้เหมือนกันนะ ถ้าอยากจะลงก็ลงนะ แต่ว่าผมจะลงด้วยตัวเองไงตอนนี้ผมลงด้วยตัวเองก่อนมันคงไม่มาเกิดดักตรงนี้หรอกใช่ไหมอ่าไม่เกิดละมันจะเกิดเฉพาะขามาไงคือขากลับไม่เกิดนะผมโอเคเก็บก่อนแล้วกันเก็บก่อนก่อน โอเค มา ตรงนี้ว่าหวังว่ามันจะไม่ขึ้นมานะคงไม่ขึ้นหรอก อ่าไม่ขึ้นหรอกโอเคกลับบางนี้ตรงนี้มี Explorer Note ใช่ไหม นี่ไงเก็บมาผมเก็บมานะอ่าเก็บมาเก็บมาเก็บมา ไป ผมจะไม่ขอเก็บอันนึงนะคืออันที่อยู่ตรงนั้นนะผมคือผมจะไม่ขอเก็บนะโกเกมมันจะเด้งไงคือถ้าเด้งเนี่ยผมบอกเลยนะ Explorer Note หายครับผมบอกเลยไม่ได้เวลหรอกคือมันจะมีตรงนี้ใช่ไหมนั่นนะตรงนั้นผมผมจะยังไม่เก็บนะคือผมจะมาเก็บต่อเมื่อถ้าว่าเกมมันเด้งไปคือถ้าเกมเด้งก็นั่นแล้วผม ผมผม save save ไปก่อนนะคือไม่เก็บตรงนี้อีกอันหนึ่งตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยไม่เก็บนะผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บอีกทีหนึ่ง โอเคอันนี้อะไรอ๋อที่ขี่พาราซอลเหรอทิ้งไป มาผมขอ save เดี๋ยวเดี๋ยวแต่เดี๋ยวถึงถึงตรงไหนเดี๋ยวผมจะ save อะ หน้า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 ถ้ำมาผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ save นะ ตรงนี้ ทำการ ปั๊บโอเค save นะมันชอบหลุดนะ คือเราออกออกจากถ้ำเนี่ยถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่หลุดทุกครั้งบางครั้งผมพรวดออกไปก็ไม่หลุดแต่ก็ไม่น่าไว้ใจครับผมโอเค ได้ป่าวะ เฮ้ยได้เว้ย เรียบร้อยอ้าวแต่ไม่ level up ครับผมไม่เป็นไรนะฮะโอเค ไม่ได้เลเวลไม่เป็นไรแต่เราได้ Artifact of the Strong มาแล้วนะครับโอเคกด quest นี้ครับผมโอเคเดี๋ยว แลกกับอุ้ยตกไข่เลยเหรอไม่อยากเชื่อเลยเนี่ย โอเคครับผม go to obelisk นะฮะโอเค ไปเลยเสา obelisk สีฟ้าผมไปเลยนะไปเลย ไปเลยนะผมโอเคตรงนี้มันจะมีกีก้าป่ะบางครั้งก็ชอบมีคือกีก้าเขานี้มันมันไม่อยู่สูงไงคือมันอยู่ค่อนข้างต่ำและอย่างเขานี้มันก็ไม่ค่อยสูงด้วยมั้งเออ สูงแหละพูดถึงว่าตรงจุดที่กีก้ามันชอบยืนอยู่อะคือมันคือมันไม่ได้สูงเหมือนเหมือนเขาอื่นไงอย่างเขากิฟฟินหรือเขาอาเจอะไรเงี้ยชอบอยู่สูง แล้วว่าเขากิฟฟินอะมันชอบอยู่สูงครับผม โอเคถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาแลกกันเลยว่าจะได้อะไรอ่านั่นเป็นอุปกรณ์สำหรับลงถ้ำสกายลอดของผมนะครับคือผมได้มาสร้างไว้นะนี่เห็นไหมอันนี้ผมเอาไว้สำหรับทำพวกอ่าลูกธนูไอ้ที่เอาไว้เกาะกับกำแพงนะครับนี่ครับผมนะผมเอาไว้ครับอ่า grappling hook ไอ้ grappling hook ล้วนๆเลยนะครับโอเค เดี๋ยวเราแลกกันเลยดีกว่ามา ลองดูกันป้าบ ดูซิว่า ผมจะได้อะไรนะครับโอเค มา แต่แต่แต่โอ้ได้เป็น compound bow กับชุดดำน้ำอ่ะสิ่งที่ผมต้องการในชุดดำน้ำเนี่ย compound bow อุ้ยทำไมนิดเดียวเองวะแล้วก็โอเคครับผมอุปกรณ์สำหรับลงถ้ำพิษนะจะได้ไม่ต้องซื้อ buff แล้วก็ชุดดำน้ำนะผมเออของก็ดีนะแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ เรียนรู้อันขีดสลักกีก้าเลยนะแต่เดี๋ยวก็น่าจะต้องเรียนรู้นะผม อ่านี่เป็นของที่ผมต้องการนะครับและอันนี้จะเป็นอ่ายาสำหรับปลด engram นะคือถ้าหากว่าเราใช้อ่ะคือจากเลเวลเราจะกลายเป็นหนึ่งใหม่แล้วให้เรามาอัพใหม่ด้วยผมถ้าหากว่าเราอยากจะอัพอะไรที่เรายังไม่ได้อัพเนี่ยก็ให้มาอัพกันได้นะผมโอเค โอเคนะถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างผลงานที่เดินไปเดิมนะถ้าเกิดใครอยากจะดูคลิปต่อไปเร็วๆก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะ part หน้านะผมจะพาท่านผู้ชมไปจับกริฟฟินกันนะผมโอเควันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีครับ